สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ ปี 2564 เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ 1 ข้อที่ 8 นะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนชั้นม.3 จำนวนเท่าๆกันในทุกห้องเรียน จากสถานการณ์ระบาดของโควิดนะครับ ทำให้ต้องมีมาตรการ DMHTT เกิดขึ้นนะครับ จึงต้องจัดห้องเรียนเพิ่มอีก 6 ห้อง และพบว่าจำนวนนักเรียนต่อห้องลดลงจากเดิม 30% พอดี โจทย์ถามว่า เดิมเนี่ยชั้นม.3 นี้มี ชั้นเรียนทั้งหมดกี่ห้องนะครับ โอเค ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ อันดับแรกโจทย์ถามว่าเดิมเนี่ยมีชั้นม.3 กี่ห้องครับ ผมก็เลยกำหนดตัวแปรว่าเดิมเนี่ยมีชั้นเรียนทั้งหมด 3 ห้อง เอ้ยอยู่ x ห้องขออภัยครับ เดิมมีชั้นเรียน x ห้อง แล้วก็ นักเรียนต่อห้องมีเดิม มีนักเรียนอยู่ n คนต่อห้องนะครับ จะได้ว่ารวมเนี่ยจะมีนักเรียนทั้งหมด nx คนนะครับ อก็คือ nx คนนะครับ อ่ะอันนี้เก็บไว้ก่อนเป็นสมการหนึ่งนะครับ ต่อมาโจทย์บอกว่า ด้วยความที่มีโควิดเนาะทำให้ต้องจัด ชั้นเรียนใหม่ ก็คือเพิ่ม x เป็น x บวก6นะครับ ก็คือเพิ่มห้องเรียนขึ้นเป็น x บวก6ห้องนะครับ ต่อมา ด้วยความที่เพิ่ม โกก็คือต้องการลดนักเรียนต่อห้องเนาะเขาก็เลยมีการเพิ่มจำนวนห้องขึ้น โดยจะพบว่าจำนวนนักเรียนต่อห้องลดลงจากเดิม 30% พอดีนะครับ ก็ลบไป 30% เนาะ ก็คือลด n ลบไป 30% ลบไป 30% ก็คือ 70% นั่นเองนะครับ ก็เป็น 70 ส่วนร้อย ของ n ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นรวมเนี่ย จะมีนักเรียนทั้งหมดอยู่ x บวก6คูณ 70 ส่วนร้อย n นะครับ ซึ่ง จำนวนนักเรียนทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องเท่าเดิม อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น จึงจับได้ว่าตัวนี้มันต้องเท่ากันนะครับ ก็คือตัวนี้เท่ากับตัวนี้นั่นเอง สองอันนี้เท่ากันนะครับ ก็สามารถตั้งเป็นสมการได้ว่า เพราะฉะนั้น nx จะมีค่าเท่ากับ x บวก6คูณกับ 70 ส่วน 100 n นะครับ ก็ตัดตัวแปรไป n ตัดกันไปนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเหลือเป็น x ฝั่งขวาจะเหลือเป็น 0.7 คูณ x บวก6เท่ากับ 0.7x บวก 4.2 นะครับ เพราะว่าผมกระจาย 0.7 เข้าไป จากนั้นผมก็ย้าย 0.7x มาฝั่งซ้ายนะครับ จะกลายเป็น 0.3x มีค่าเท่ากับ 4.2 เพราะฉะนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับ 4.2 หาร 0.3 ก็มีค่าเป็น 14 นั่นเอง เพราะฉะนั้น x ก็คือจะมี 14 ห้องนั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ข้อนี้ตอบได้แล้วว่าเป็น 14 ห้องนะครับ จะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้ ไม่จำเป็นต้องรู้จำนวนนักเรียน หรือว่าไม่จำเป็นต้องรู้จำนวนนักเรียนต่อห้องเลยนะครับ ก็สามารถคิดได้แล้วว่าจะมีนักเรียนชั้นม.3 ทั้งหมดกี่ห้อง ก็เป็นโรงเรียนใหญ่ใช้ได้เลยครับ มี 14 ห้องเนาะ โอเคครับ ก็วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ